สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ อาการคิดเลขนะครับแบบง่ายๆใน ภาษา Python นะครับ ก็อันนี้ผมเปิดโปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า idle นะครับหลังจาก install โปรแกรม Python นะเวอร์ชันนี้นะฮะสามกว่าๆนี้ครับเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี โปรแกรมที่ รับคำสั่ง Python ได้ได้โดยตรงนะครับมันหรือเรียกว่ามันเป็น Python Shell นะครับ ก็ อันนี้ก็เวลาเรียกใช้นะครับก็เรียกโดย โปรแกรมที่ชื่อว่า idle นะครับ idle นะครับ ก็เป็นตัว shell ตัวนี้นะครับ ก็มาดูคำสั่งแรกนะครับหนึ่งบวกสองนะครับป้อนคำสั่งเข้าไปนะครับ เขาก็จะ evaluate นะครับได้คำตอบมาเป็นสามนะครับ ก็บวกเลขได้นะฮะลบเลขได้นะครับ ลบเลขคูณเลขนะครับสามคูณสี่ได้สิบสองนะครับ หารก็ได้นะครับหนึ่งหารสองนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ เครื่องหมายคูณก็ใช้ดอกจันนะครับเครื่องหมายหารก็ใช้ slash นะครับ แล้วก็ถ้าเราเขียนอย่างนี้ครับสองบวกสามคูณสี่นะครับ อันนี้เขาก็ จะ ทำคูณก่อนนะครับเพราะว่าคูณเนี่ยมีความสำคัญมากกว่านะครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นสิบสองนะครับ เสร็จแล้วค่อยนำสองนี่นะครับมาบวกกันนะครับ ผลที่ออกมาก็เป็นสิบสี่ นะครับ คือถ้าเกิดเราเจอ บวกกับคูณนะครับเราก็ทำคูณก่อนนะครับพูดง่ายคือคำสั่งคูณเนี่ยนะครับกับหารเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากกว่า การบวกและการลบนะครับมันก็ถ้าเจอนะครับ เจอตัวนี้ก็ทำคำคูณก่อนนะครับแล้วค่อยทำบวกลบนะครับ อันนี้ก็ได้สิบสี่นะครับ แล้วก็การยกกำลังนะครับเช่นบอกว่าสองยกกำลังสามนะครับใช้เครื่องหมาย star สองอันนะครับ ได้เป็นแปดนะครับสองกำลังสามที่แปดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นนี้ครับเป็น สามนะกำลังสองก็ได้เก้านะครับ สี่กำลังเก้าก็ได้เป็นสองแสนกว่านะครับ ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเขียนอย่างนี้ครับเขียนว่า สี่นะครับ กำลังสามกำลังสองนะครับ อันนี้นะครับเวลาการคิดนะครับสมมติเราเขียนอย่างนี้นะครับว่าเขียนสองบวก สามบวกสี่อย่างนี้นะครับ เขาก็จะบวกจากตัวนี้คู่นี้ก่อนนะครับซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็ค่อยนำผลเนี่ยนะครับที่ได้นะคือห้านะครับไปบวกต่อนะฮะก็ได้เป็น ได้เป็นเก้านะครับ ก็คือการทำงานเนี่ยนะครับ จาก ซ้ายไปขวานะครับ มันเครื่องหมายบวกนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำงานแบบ left นะครับ associativity นะครับ แต่ว่าการการยกกำลังเนี่ยนะครับทำกลับกันนะครับ เราจะทำงานจากด้านนี้ครับ ด้านขวาไปซ้ายนะครับ ยกกำลังนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นโอเปอเรเตอร์ที่ทำงานแบบนี้ครับ แบบ right นะครับ associativity นะครับ จากด้านขวาไปซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันจะนำสามยกกำลังสองก่อนนะคือตรงนี้นะครับเขียนใหม่นะครับ เป็นรูปของสูตรนะครับ ได้แบบนี้ครับ ที่เราเขียนทั่วๆไปนะครับ ก็คือยกกำลังแบบนี้นะครับ ก็จะเอาสามกำลังสองเนี่ยก่อนนะครับ ได้ได้เก้าถูกไหมซึ่งตรงนี้นะฮะได้ได้เก้านะครับเพราะฉะนั้นสี่กำลังเก้านะครับ ก็ได้เป็น สองแสนกว่านะครับลองกด enter ดูนะครับ ก็ได้เป็น สองแสนกว่านะครับ Python นี่สามารถ support เลขที่ใหญ่ๆได้นะครับ เช่นบอกว่า สอง ยกกำลังนะครับ หกสิบสี่ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นเลขที่ออกมาเยอะๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับการเขียนพวกตัวเลขนะฮะฐานสองนะครับเช่นบอกว่าอยากจะรู้ว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับฐานสองเนี่ยเท่าไหร่นะครับเราเขียนไปนะฮะ ศูนย์ บี หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ อันนี้ก็เท่ากับสี่นะครับ นี่เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะรู้ว่าฐานสิบหกนะครับ เช่นตัว a นะครับ a เนี่ยคือเลขอะไรนะครับ ก็คืออันนี้ครับ ศูนย์ บี เอ นะครับ อันนี้ก็เป็นสิบถูกไหมครับศูนย์ถึงเก้าและ a ถึง f นะครับฐานสิบหก โอ้โทษทีครับเขียนผิดครับ ต้องเป็น ศูนย์ x นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ เอ นะครับ คือ ศูนย์ บี คือฐานสองนะครับ ศูนย์ x นะครับเอาใหม่นะครับ ศูนย์ บี ตัวนี้นะครับ b คือ binary นะครับ เป็นฐานสองนะครับ ศูนย์ x นะฮะ x ก็คือ hex นะครับ hexadecimal นะครับ ก็คือเลขฐานสิบนั่นสิบหกนั่นเองนะครับอันนี้ฐานสองนะครับพันศูนย์ เอ็กซ์ เอ นะครับ อันนี้คือบอกว่าต้องการอยากจะรู้ว่า a นะฮะฐานสิบหกนี่นะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เท่ากับ สิบ ฐานสิบนะครับ ถ้าเกิดเราจะลองตัวอื่นบ้างนะฮะลอง f นะครับ นี่ลอง b กันนะ b ฐานสิบหกก็คือเป็น สิบเอ็ด ฐานสิบนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะถึง f นะฮะฐานสิบหก อันนี้ก็จะเท่ากับ สิบห้า ฐานสิบนะครับเดี๋ยวลองดู b กับ f ดูนะครับ ศูนย์ x นะครับ hexadecimal นะฮะ xb นะฮะนี่คือ สิบเอ็ด นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ นะครับ สิบห้า นะครับ ถ้า ศูนย์ x หนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้คือ หนึ่งศูนย์ ฐานสิบหก นะครับ หนึ่งศูนย์ นะฮะไม่ไม่ใช่สิบนะฮะหนึ่งศูนย์ นะครับฐานสิบหกเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เท่ากับ สิบหก ฐานสิบนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ใช้ prefix นะฮะ ศูนย์ บี นะครับ บอกเลขฐานสองนะครับ หรือว่า ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ เป็นเลขฐานสิบหกนะครับ ต่อไปนะครับ การเปรียบเทียบนะครับ หนึ่งมากกว่าสองหรือเปล่านะครับ มีก็ตอบว่า false นะครับ แล้วก็ สอง มากกว่าหนึ่งไหมก็เป็น true นะครับ สังเกตว่าค่า true ค่า false นะครับ ก็จะเขียนด้วยขึ้นต้นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็หนึ่งนะฮะเท่ากับหนึ่งไหม true นะครับ นี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า not นะฮะอันนี้คือตรงข้ามกันนะครับ ก็เป็น false นะ not true คือ false นะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับ เรื่องของการคิดเลขนะครับใน Python แล้วก็การเปรียบเทียบนะครับใน Python